สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับ Channel มาเช่นเดิมเนาะ ก็ในคลิปนี้เราอยู่กับเกมเกมเดิมนะครับ ก็คือ blackdesert Online ของเรานะครับ ก็ช่วงนี้ก็อยู่เกมนี้นะครับ แต่อีก 2 เดือนอาจจะไปอยู่กับ Crimson Desert นะครับ ประมาณนี้ ก็อันนี้เป็นอัปเดตนะครับ ประจำวันศุกร์เนาะของ Job Lab ก็จริงๆเป็นอัปเดตประจำวันที่ 9 นะครับ ของมกราปี 2026 นะครับ เนี่ยก็มาดูดีกว่าของ Job Lab มีอะไรอัปมาเพิ่มบ้างเนาะ ก็เปิดมาเป็นปรับอาชีพนะครับ เป็นโนวา โนวานี่เขาบอกว่ามีรอบนี้เขามีการปรับเอฟเฟกต์ในการดึงคนนะครับ เข้าไป ก็คือมันจะเป็นท่าเหมือนโยนกลมๆอะครับ ออกไป2ท่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วเวลา2ลูกมาชนกันนะครับ มันจะดูดคนได้ แล้วยังไงเอ่ย เขาบอกประมาณว่าตอนทรงกลมมันโยนออกไปครับ มันมี2ลูกใช่ไหม แล้ว ตอนมันเกิดแรงดูดขึ้นนะครับ มันจะดูดหลายทีเกินไป เขาเลยปรับให้ไอ้สองลูกเนี่ยมันชนกันนะครับ เป็นลูกเดียว แล้วก็ดูดนะครับ ประมาณนี้ อันนี้แค่ปรับเรื่องการดูดนะครับ แสดงว่าก่อนหน้านี้มันน่าจะดูดเวอร์ไป เขาเลยแก้ใหม่นะครับ เบื้องต้น อันนี้เป็นการปรับ กระจุกกระจิกนะครับ อย่างวิสานะครับ เราใช้ ปัญหาที่อาชานะครับ เราจะใช้ skill แล้วก็คือขยับตัวไม่ได้ หรือไม่ก็คุณโนนะครับ เสียงเปลี่ยนอะไรพวกนี้ <laughs> เป็นการแก้ไขแบบ กระจุกกระจิกนะครับ อันนี้ขอข้ามไปแล้วกันเนาะ ต่อไปเป็นงานผลิต หินนะครับ หินตรงกลาง ถ้าจะไม่ผิดมันจะรวมกับใจเบลนะครับ ตอนแรกเหมือนจะเข้า แต่ทีนี้ก็ไม่เข้านะครับ เพราะว่ากระแสมันไม่ค่อยดีครับ เพราะว่ามันใช้ หินคอนเยอะนะครับ เยอะแบบเยอะเกินไป เยอะแบบ โอ้ ไม่เยอะกว่าอาวุธราชันอีกครับ เขาก็เลยปรับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วตอนแรกเขาบอกว่าจะเข้าประมาณปลายๆเดือนนะครับ คือเลื่อนมาเข้าประมาณ 15 นะครับ ก็คือ อาทิตย์นี้นี่หว่า เออ ใช่ ของเกาหลีนะครับ อ๋อ ไม่ใช่สิ 15 ก็อาทิตย์นี้นี่จะมา ของทุกคนนะครับ ก็มาอาทิตย์นี้เลย โดยเวลาคุณใช้นะครับ คุณจะใช้เป็น อะไรอะ Full Sky Essence เหรอ เป็นเศษพระจันทร์นะครับ ครึ่งเสี้ยวรวมจะเป็นพระจันทร์เต็มดวงนะครับ ประมาณนี้ โดยได้จากบอส ช่องว่างนะครับ หรือไม่ก็ มี2อย่างนะครับ ก็คือบอสช่องว่าง หรือไม่ก็แบบ เอาไอ้เจ้าหินแหลมคมนะครับ ไปทำ ประมาณนี้นะครับ แยกไป2อย่าง ถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบ คุณก็ตีบอสช่องว่างเอา ถ้าเกิดคุณรีบ คุณก็ตีบอสช่องว่าง แล้วก็ เอาหินแหลมคมนะครับ 20 อันมาคราฟได้เหมือนกัน ใช้เยอะเนี่ย เยอะจัดเลย อ่ะมาลง detail ตรงนี้ดีกว่านะครับโดยไอ้เจ้าหินเนี่ยครับเมื่อก่อนอ่ะ มันเรียกว่าไงดีอะ หินนะครับมันมีอยู่2อย่างเนาะ มันเอาขอเปิดตลาดให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเข้าใจยาก ในหินทำลายล้างอะครับทุกที่เราก็ใส่เบลกันแล้วครับเป็นเบลที่ว่าเบลอะครับมันจะมี AP เพิ่มเนี่ยเห็นไหมเพิ่ม3แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกหินพวกเนี้ย มันจะเป็น AP ซ่อนข้างในนะครับเห็นไหมมันมีซ่อนข้างในโจมตี16อะไรพวกเนี้ย ก็คืออย่างเมื่อก่อนแหละครับเราอาจจะใส่สลับบ้างนะครับตอนเรายังไม่มีเบลแต่พอตอนนี้มีเบลแล้วอะเราใส่เบลดีกว่าเพราะว่ามัน ได้ AP เป็น3นะครับแล้วก็ได้โจมตีข้างใน8ซึ่ง AP หน่วยครับมันค่อนข้างแรงแรงกว่า AP ที่แบบเป็น AP ซ่อนข้างในนะครับประมาณนั้นทีนี้คือเนื่องจากว่าไอ้เจ้า2หินเนี้ยมัน ถ้าเกิดให้เลือกใส่จริงเราก็คงใส่เบลครับเพราะว่ามันอัพได้แต่ว่า พอหลังๆเป็นอย่างนั้นแล้วอะไอ้หินพวกนี้มันก็เลยไม่ได้ใส่นะครับหรือว่าเว้นแต่ว่า AP คุณสูงจริงๆคุณใส่ไอ้เจ้าขั้นเรืองแสงได้ไปเลยก็ได้แต่ว่ามันหายากครับแล้วมันทำยากมากๆด้วย คือเต็มที่แล้วอะแค่มีงดงามใส่นี่คือแม่งก็เท่แล้ว <laughs> เอาจริงนะ ก็คือแบบแค่ใส่อันเนี้ยขั้นงดงามอะก็คือแบบ AP ซ่อนข้างในก็คือแรงกว่าเบลแล้วถ้าเกิดคุณไม่ซีเรื่อง AP นะ ทีนี้คือเกมก็เลยมองเห็นว่าไอ้หิน2ก้อนเนี้ย คือมันทับตำแหน่งกันแหละแล้วคือแม่งควรจะรวมกันได้เว้ยเขาก็เลยทำเป็นหินใจเบลครับที่ว่าเอาออฟของตัวเนี้ยไปใส่รวมกันได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีครับเป็นการรวมแต่ว่าตอนแรกที่บอกว่าแบบตีบวก300ครั้งอะไรพวกเนี้ย เฮ้ยแม่งไม่คุ้มอะแม่งเสียตังค์เยอะเกิน อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ นี่ไม่ใช่ชื่อนะครับเป็นการรวมก็เอาใจเบลบวกกับหินกลางนะครับเขาบอกว่าเริ่มได้ตั้งแต่ขั้น3นะแล้วก็ รวมจากไอ้เจ้าหิน ฟูมูลนั่นแหละที่บวกอัพขึ้นไปได้ อ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นชื่อหินนะครับที่โดนเรียกออกมา โอ้ยาวแท้ ก็ราคาหินก็คือ ปรับราคานะครับ ก็ราคาใหม่ค่อนข้างแพงนะ จริงๆอันนี้มันรับเป็นเกรดแล้วก็ได้ อันนี้เป็นทำลายล้างนะครับราคาก็คือ200,000ถึง2 ล้านนะครับเริ่มตั้งแต่200,000นะครับขั้นแรก ก็คือขาวเขียวฟ้าเหลืองแดงสุดท้ายเป็นสีม่วงนะครับ อันนี้เป็นเกรดสีนะ โดยราคาเท่าไหร่วะเนี่ย เต้าฟาดเพราะว่า10 ล้านล้านเหรอ อันนี้100 ล้านหมื่นล้านโอ้เยอะนะเนี่ยราคาโคตรแพงเลย อันนี้คือราคาสุดท้ายนะครับแต่ว่ามันต้องตีให้ติดกัน นี่อันนี้หน้าตีบวกเข้าใจง่ายขึ้นเยอะนะครับ อันนี้ก็ แค่เราเอาไอ้เจ้าหิน นี่ดูอีกป่าวะข้างล่างนี่ตรงนี้ หน้านี้เห็นชัดเลยครับ คือ เราเอาหินเราไปใช่ไหม แล้วเราก็เอาไปอัพเป็นขั้นต่อไป โดยการใช้เจ้าหินเนี่ยครับ ฟูมูล ที่ได้จากบอสหลุมช่องว่างครับ หรือไม่ก็เอาไอ้เจ้าตัว แหลมคมนะครับ ไปแปรรูป ประมาณนั้น เนี่ยใช้พวกเนี้ยตีบวกไปเรื่อยนะครับ ก็อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่า ตอนแรกปรับมาใหม่อ่ะ มันล้มเหลว ไม่รู้มันลดได้หรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้คือปรับมาใหม่เป็น มีการันตีใช้จำนวนการตีบวกที่น้อยนะครับ แล้วก็ เรียกว่าไงดีอะ ไม่ลด ไม่มีอะไรเลย ก็คือตีไปเลยเดี๋ยวก็ติด ที่ขั้นสุดท้ายนี่คือ <laughs> การันตีอยู่ที่ 250 อะครับ แล้วก็ใช้หิน 30 ก้อน ตอนแรกมันใช้หินคอนด้วยนะ หินคอนนี่ ใช้เยอะมากครับ ตอนนี้เขาเอาออกไปแล้ว ก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้คอนเลย จริงแค่คอนที่ผม โห แค่นี้ก็ไม่พอแล้วอะ เรื่องใช้เยอะจัด โอเค อันนี้ก็ไปหินเติมนะครับ ไม่มีอะไรมาก เบื้องต้นก็เอาเป็นว่าเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบอะ คุณแค่ตีบอสช่องว่างครับ แล้วก็อัพขั้นไปเรื่อยๆ ประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณรีบ คุณก็แค่เอาไอ้เจ้าหินนะครับ มาใช้เนาะ ก็คำนวณแล้วเขามีบอกนะว่าตีบอสหลุมมันได้อยู่เท่าไหร่วะ เอาที่เขาปรับบอสก่อน อันนี้ปรับบอสมา2ที่นะครับ เป็น มิวม็อก มิวม็อกจำได้ไหม มิวม็อกที่เราเคยฟาร์มเมื่อก่อนนะครับ ปรับเข้ามาแล้วเป็นตะเกียง แล้วก็มีไกฟินแล้วเป็นตะเกียงนะครับ 2อย่าง โดยของแรนี่จะเป็น ถ้าเป็นมิวม็อกเป็นเข็มขัดนะครับ แล้วก็เป็นเสียงกระซิบเป็นความว่างเปล่า อันนี้น่าจะเอาไว้ทำ gem นะครับ ไม่มั่นใจว่า <laughs> gem นี่เพิ่มอะไรบ้าง ไม่มีรูปบอกในนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยไปไล่ดูตอนมันเข้าก็ได้ เพิ่มมา2ที่นะครับ ก็ไปฟาร์มกันได้ ดูก็น่าฟาร์มนะครับ ไปฟาร์มก็อย่าลืมเปลี่ยน artifact นะ เพราะว่า มอนพวกนี้เป็นมอนคามานะครับ ไม่ใช่มอนทางฝั่งนะ เอเดเนีย ยังไงก็อย่าลืมเปลี่ยนของนะครับ ไม่งั้นเอาเอเดเนียมาตีนี่ก็ ไม่รู้จะเข้าเยอะหรือเปล่า อาจจะเข้าน้อยแต่ว่าแบบมันได้ DR เยอะนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็อันนี้เป็นแก้วเหล้านะครับ แก้วเหล้านี่คือ ถ้าคุณจำได้เป็นแก้วออฟนะครับ ที่เอาไว้ใส่แหวนกับใส่สร้อยอะไรพวกเนี้ย ของพวกนี้เมื่อก่อนขายไม่ได้ครับ มันจะเป็นเศษที่ว่าเก็บไว้กับตัวเราครับ แต่ได้คือเอาไปรวมเองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เศษพวกนี้สามารถขายได้แล้วนะครับ ไอหัวใจแห่งป่าน่าจะถูกครับ แต่ไอ้3อย่างเนี้ยน่าจะแพง อันนี้เพิ่มรางวัลบอสช่องว่างนะครับ นี่แก่นแท้อ่อนล้านะครับ นี่20อันนะ นี่ได้มา20อัน ก็เอานี้เลยแหละครับมาทำประมาณนั้น ผมก็จะถูกปะวะ แก่นแท้อ่อนล้า มาเลื่อนไปดูนะ โอ้เดินใจแท้ สารสกัดนะครับ อันนี้มีให้ซื้ออยู่แล้ว นี่ไงแล้วก็แก่นแท้ 2 อันนะครับ ก็ทำเพราะต้นหนึ่งได้เห็นที่บวก10 อัน แปลว่าอาทิตย์หนึ่งก็ได้ประมาณ50ก็ตีไปเรื่อยนะครับ ถ้าเราไม่รีบประมาณนี้ น่าไหนว่าหน้านี้นะครับ แล้วตีบอสช่องว่างได้โจด้วยเลยวะเนี่ยปรับมาได้เยอะขึ้นนะเนี่ยที่บอสได้โจอันนี้การันตีครับก็ได้ อันนี้ปรับบอสโลกนะครับ มีโอกาสได้หินนะพลังโจมตีพลังชีวิต ก็คือหินเนี่ยเอาไว้ทำตรงโลปัจจัยเบลนั่นแหละครับ ดีดีบอสได้มีอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เปลี่ยนแปลง อันนี้น่าจะวอลนะครับ หลักๆเป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อปรับของรางวัลใหม่ อันนี้ใช้500นะครับ ได้เป็นหนังสือปรับสมดุล อันนี้น่าจะเปลี่ยนเลเวล คิดว่านะ ส่วนนี้น่าจะเป็นเฟล 350 แล้วก็เป็นเฟลยาวเลยนะครับ 350 300 250 อ๋อ แล้วก็นี่เป็นชื่อ โอ้ ได้คอนนะครับ ใช้แต้ม30 ได้สัปดาห์ละ2ครั้ง คอน500 ก็ไม่ได้แย่นะ อันนี้เป็นของรางวัลที่แลกโดยการวอล ว้าวอยู่นะผมว่าปรับรางวัลของแลกวอลใหม่ จากเดิมที่ไม่รู้จะแลกอะไรนะครับ <laughs> อันนี้จากเดิมว่าแลกยาปะ ประมาณนั้น อันนี้ก็คือปรับรางวัลวอลเนาะ เฮ้ย เหมือนจะได้ทองเยอะขึ้นนะครับ ในขั้นสุดท้าย ชัยชนะ5ขั้น โอ้โห ขั้นสุดท้าย รางวัลสำหรับคนสุดท้ายหรือเปล่าวะ แปลว่าวอลที่ปรับของรางวัลเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็ปรับเยอะขึ้นเลยเนี่ย ได้ทองเยอะขึ้น อันนี้เป็นแต่ละโหนดนะครับ แล้วแต่โหนด อะไรนะ ที่มันไม่จำกัดนะครับ ไม่จำกัด AP เป็นจำกัด APDP ครับ 720 61 616 นะครับ ไล่มาตามลำดับเนาะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นหน้าซัมมอนี่รวมมันเนี่ย ของรางวัล อ๋อ แปลว่าวอลเราจะได้ของเป็นแท่งทองเยอะขึ้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าได้เยอะขึ้น แต่ที่ผมดูมาได้เยอะประมาณก้อนหนึ่งอะครับ มันก็ไม่ได้เยอะมาก <laughs> แต่ว่าเยอะขึ้นแล้วกันเรา อ๋อ อันนี้จะเป็นสงคราม เหลือ7เดียวที่ได้เลยครับ 80 80 45 แพ้ก็ได้ 40 นะครับ ได้ครึ่งหนึ่งไม่ได้แย่นะครับ ว้าว แปลว่าปรับของรางวัลใหม่เนี่ย ดี ดี ดีเยี่ยมเลย แล้วก็ skill ของเวลาวอลโดนเอาออกได้นะครับ ไอ้พวก buff super arm อะไรพวกนี้มั้ง เท่าที่อ่านดู อ๋อได้คืนเป็นเหรียญนะครับ หมดแล้ว พวก skill กดเวลาวอลเอาออก แล้วก็ต่อไปเรื่องยานพาหนะนะครับ เปลี่ยนปุ่มขณะ กดวิ่งนะครับ Shift F ก็เปลี่ยน focus mode ก็คือเวลาเปลี่ยนเป็นปุ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ เล็งอ่ะเล็งอ่ะเอาปืนเล็ง เขาบอกว่าถ้าเรากด Shift W อยู่ แล้วเรากดปุ่ม E นะครับ มันชอบไปเบิ้ลชนกัน กับปุ่ม Shift E ที่ทำให้ห้องโดยสารมันเปิด <coughs> ก็คือเปิดเรือครับ เปิดเรือรับข้าศึก เขาก็เลยเหมือนเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือจะได้แบบไม่เป็นอะไรเนาะ จะแค่เปลี่ยนจาก Shift E เป็น Shift X ประมาณนี้ นี่หน้ากระถางธูปนะครับ อ๋อแค่ปรับหน้าเรื่องฝันใหม่ ไม่มีอะไรนะเหมือนเดิม interface อันนี้ก็ skill class นะครับ สามารถดูคลาสอื่นได้แล้ว อ๋อ โอเค ต่อไปเป็นพวกเรื่องแบบจุกจิกกระจิกนะครับ ไม่มีอะไรมากแล้วหน้า UI ก็วีนี้มีอะไรวะนะ น่าจะหมดแล้วนะ โอเค หมดแล้วครับ ก็วิดีโอก็มีเท่านี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรมาก หลักๆคือค่อนข้างว้าวกับไอ้เจ้า ตัวอะไรนะหินกลางนะครับ ปรับใหม่ ไม่ต้องใช้คอนแล้วอ่ะโหโคตรดีเลย โอเค ประมาณนี้ ก็คลิปนี้คงมีเท่านี้แหละครับ ยังไงก็พูดเร็วไป พูดไม่ดี หรือว่าพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ มีเท่านี้แหละครับ สรุปสั้นๆง่ายๆนะครับ ก็คือไอ้เจ้าหินตัวยูครับ ปรับให้มัน ดีขึ้นนะครับ ใช้ไม่ต้องใช้คอนแล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนแรกจะบอกใช้น้อย นี่คือแม่งไม่ต้องใช้เลย แม่งดีกว่าเดิมนะครับ อันนี้สรุปท้ายนะ ไอ้เจ้าตัวหินยูอะ ถ้าเกิดคุณรีบ คุณก็แค่เอาหินแหลมคมนะครับ มาช่วยอัพ ถ้าเกิดไม่รีบ คุณก็แค่ใช้หินจากบอสช่องว่างนะครับ ก็คือ Dark Rift ก็คือตีทุกที่อยู่แหละ ก็ได้อยู่เรื่อย ผมเห็นเพจเลยจำไม่ได้แล้ว เขาบอกว่าตีประมาณปีหนึ่งก็จะได้หินขั้นสุดยอดนะครับ ก็เล่นเรื่อยๆอยู่แล้วครับ ยังไงก็ไม่น่ามีปัญหาเลย โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ